เออ มา
เอา
สองคน
เอามิวรักแรงแล้ว
ตับตับตับ
ลุงเต้นใหญ่เลยมิวสู้ลุงไม่ได้เลย เอามาไปสิแล้วมิวมีนแล้ว ทอดฮุกกินตับ
ไอ้ไม้มันมันได้แต่ไอ้ไอ้กำลังจะตายอ่ะ อะไม้ ไม้ไม่ชอบกินตับ
เดี๋ยวจะกลับบ้านเดียวกันวะเนี่ย เริ่มอ่อนช้อยละ อ้าวเต้นคนเดียวได้ด้วยเว้ย มา แนน แนน บอกแล้ว
เอาขึ้น เสียใจผมไม่ได้เอาลงใครเอาลงเอาขึ้นเอง
เอาแล้วไม้มิวแล้ว ลุงลุงยังไม่เหนื่อยเลยเห็นไหมน่ะ แล้วสิ
เอาขึ้นเลยอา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 ย
เราต้องบ้านอะไรเขา
ใครจะลงเอาขึ้นเอง